เหล่าทหารกล้าอโยธยาศรีรามเทพนครทั้งผอง ศึกมหาอุปราชา รัชทายาทหงสาวดีประเทศครั้งนี้ เป็นมหายุทธสงคราม หากอโยธยาพลาดพลั้งเสียที คงไม่อาจพลิกฟื้นคืนคงเอกราชได้อีก คงต้องตกเป็นข้าช่วงใช้หงสาวดี ไปชั่วกัลปาวสาน ไพร่บ้านพลเมือง จะพลัดที่นาคาที่อยู่ ไทยจะมิเหลือแผ่นดินให้ปักหมุดหมาย หยัดยืนสำแดงความเป็นไทยอีกต่อไป แต่หากเราร่วมแรงร่วมใจ เป็นน้ำหนึ่งใจเดียว ทำศึกต้านทัพหงสาวดีได้สัมฤทธิ์ผลแล้วไซร้ ตราบนี้สืบไปภายหน้า ก็จะแล้งศึกพม่ารามัญไปอีกนานเท่านาน กระนั้นแล้ว เหล่าทหารกล้าอโยธยา จงยอมพลีกายถวายชีวิต พิชิตศึกคราวนี้อย่าได้ย่อท้อ สืบไปภายหน้า ลูกหลานเราจะได้มีพสุธาได้อาศัย ไทยจะได้สืบสาย สืบชาติ สืบตระกูล มิสูญเผ่าสิ้นพงศ์ ดำรงความเป็นไทยไปชั่วฟ้าดินมลาย